เจอเห็ดเผาะแล้วพี่น้อง เห็ดเผาะฝายด้วยจ้ะนี่ มันแก่หรือยัง เผาะฝ้ายนะคะ โอ้ยนี่ข้างหลังนี่ ดอกหนึ่ง ไปอวยมากกับพ่อ สนะ เกือบแม่นบ่มาเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะ มาจอด รถแอดแปดอยู่นี่ <laughs> เหี่ยวเห็นเห็ด นี่ น้องเอ๋ย ได้แกงเห็ดเผาะแล้วที่บ้าน กำลังดอกหน่อยอยู่เลยเพิ่งออก พี่น้อง แตกมุนุมายาอยู่นี่ เห็ดเผาะนะคะ โอ้ย ดอกกำลังสวยเลยค่ะ ต้องเอารถไปจอดมุมก่อนพี่น้อง จอดรถตากแดดเดี๋ยวแบตเพิ่นสิเสียไว้ โอ้ย มีดไม่แคะก่อน ดอกง่ายอยู่จ้ะนี่ ออกอ้อมรถอยู่นี่ รถจอดไว้นี่ ดอกนึงพี่น้อง ปุดปุดอยู่นี่ ป๊าด มันยังหลายก็เอารถไปจอดก่อน เอารถไปจอดโอ้ย ท่านว่าอันพ่อเฮ็ดก็เว้าเสียงหน่อยเสียงใหญ่โลดเด้ ตื่นเต้นเนาะ อ๋อต้นโพนอยู่นี่พี่น้อง ตะอ่อนซ่อนให้ อ๋อดอกไง เห็ดเผาะฝ้าย เป็นจังบุญ อื่นก็เข้าป่าที่กันได้จ้ะแต่ว่าฝนฝนตกติดต่อกันเนาะ คนก็บ่ได้สังเกตหลายอืม ตกติดต่อกันหลายมื้อหลายเว็น เขาก็เลยไม่มาเก็บ พอแดดออกปุ๊บ มันจะหยุดตกได้สองวันนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่ ฝนหยุดตกปุ๊บมันก็แตกระแหงเลย เห็ดเผาะ พี่น้องเอ้ย เป็นจังบุญสาธุ คุณเจ้าป่าเจ้าเขา นี่เนาะ ขาได้มาพ้อก่อนหมู่ ก้อนดอกผู้ที่เขามาเก็บก่อนก็มี แต่เขาอาจจะบ่สังเกตตรงนี้เนาะ พี่น้องเอ๋ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เก็บเห็ดเผาะมันต้องเก็บแดดๆเลยจ้ะ จั่งสิเหลียวเห็นฮอยแตกเพิ่นเนาะ มันก็ต้องทนความร้อนเอาละจ้ะ สิว่าจั่งใด เห็ดเผาะ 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 โอ้ นี่ บ่สังเกตก็บ่เห็นเด้อจ้ะ ฮอยเพิ่นแตกระแหง แต่ฮอยเขาเจ้ามาเคลียร์ ฮอยเก่าเขาเนาะ มันก็ออกบริเวณนี้ค่ะ แล้วออกลามไปลามไป โอ้ย เจออีกแล้วหม่องนี้ ก็เคยออกหลายเด้อจ้ะ แต่ว่าคนเคลียร์ขูดเอาจนว่าแปนปัตตภี เลยจิบไปเนาะ ไปหา นี่จ้ะเห็ดเผาะที่เก็บมาได้ บ่หลาย นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเก็บเล็กผสมน้อย หามาได้เท่าไหร่เราก็เอามาต้มไว้ในช่องฟรีซไว้ พอหม้อเมื่อไหร่เราก็แกงเนาะจ้ะ เห็ดเผาะฝ้ายเด้อจ้า นี่